อุทยานแห่งชาติหลุมฟ้า สามสะพานสวรรค์ เทียนเชิงซ่านเฉียว มรดกโลกทางธรรมชาติระดับ ห้า เอ ที่มีความสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ที่เมืองอู่หลง นครฉงชิ่ง ประเทศจีน เกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกทำให้เกิดเป็นบ่อหลุมขนาดใหญ่ ที่ลึกประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร และมีบางส่วนเป็นโพรงทะลุเหมือนกับสะพานทอดข้ามระหว่างภูเขา การลงไปหลุมฟ้าจะต้องลงลิฟต์แก้วริมผาความสูงกว่า แปดสิบ เมตร ซึ่งหลังจากที่ลงมาแล้วก็ต้องเดินเข้าไปตามทางที่ทำไว้อย่างดี แม้ระยะทางจะดูยาวไกล แต่ถ้าค่อยๆเดิน หยุดพักถ่ายภาพเป็นระยะ ก็แทบจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับ เมื่อเดินลงมาถึงด้านล่างก็จะเจอโรงเตี๊ยมเก่าแก่ ซึ่งเดิมเป็นจุดแวะพักของคนเดินทางในสมัยก่อนครับ ด้วยความสวยงามอลังการและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างนี้ก็เลยทำให้ถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องครับ ที่เราคุ้นกันมากที่สุดก็เป็นเรื่อง Transformers ภาค สี่ นี่เอง ฝากคอมเมนต์